ดิ น้ำขึ้นนะอุ้ยน้ำลด ลด
น้ำลดจริงน้ำลดจริงดูดิ
อุ้ยลดจริง รู้รู้ไหมอ่ะ
ที่หายแล้วอุ้ยแต่อุ้ยน้ำมันลด
ดีดีว่ะ
ดีดีดี เอา
อุ้ย ทำไมไม่ได้อ่ะ
เอานี่ไง
โอ๊ยทำไมมันลงยากอย่างนี้วะ
มา
ช่วยด้วย
เอาเลย
ทำไมไม่ได้
เอาลงแบบนั่งก็ได้ปะ
ได้ได้มาเดี๋ยว
พี่ฟ้า เดี๋ยวเรา
โทรศัพท์ใครดิโทรหาใครไหม
ลองไป
ไหมมาถ่ายคลิปกันมั้ง ถ่ายเรื่อยๆเลย
ไปไปหัก
ริวมาตกได้ไหม
ไม้หัก
ริวทำไงนะ หรอ
ใครจะไปกับริวบ้าง
มันต้องไปลึก
ไป
ใครจะไปกับริว
แป๊บแป๊บ
ไป พี่ไป
ไม่ดูต้องถ่ายพี่ถ่าย
เกียวถ่ายอะ
ไม่ได้
ๆพอละพอละ
อุ้ยน้ำใสมาก
เอาเอามา
ยูมันไปแล้วเนี่ย
นี่นี่นี่อยู่ตรงคอไหม มึงไม่เสร็จสักที
อุ้ยจับมันเลยโผล่
ริว นี่นี่โอ้โห ริวมึงได้แน่นอนถ้ามึงไปอ่ะ ปล่อยริวไปกัน
ตอนเนี้ยกลัวงูที่สุดเลย
มันต้องเอาแบบ
อุ้ยดูดิฝูงปลาโคตรเยอะ
ว้าวไม่ปลา ไม่ไม่ไม่เกิดมันจะหลุด
อุ้ยฝูงปลาเยอะมากไปตรงนู้นน่ะ เยอะ ยูต้องจับจับได้ไหม
ริวมันยากอ่ะพี่ฟ้าเราจะจับปลายังไง
น้ำมันหนักอ่ะ
เต็มเลยดูดู
ริว
มันไปตรงที่พี่ฝ้ายเยอะมาก ตรงนู้นอ่ะ
ริว
ตรงที่มีไม้
ริวริวริวเอามาริว ริวอย่าทำอย่างนั้นต้องเอามาก่อนเอามาดิ
อุ้ยเสื้อเปียกไปหมดแล้ว
อุ้ยแล้วน้ำ
อุ้ยมาเอาดิกางเกงเปียก
น้ำใสตรงนี้ขุ่นแล้วเนี่ยเห็นไหม
โอ้ริวพี่บอกว่าอยู่ตรงนี้มันตรงนี้มันเต็ม
อุ้ยแต่ตรงนู้นใสนะไปตรงนู้นด้วย
ตัวอะไรอ่ะ
ไหน
เนี่ยเหมือนแมลงสาบเลย
โอ้ยเย็นอ่ะเกียวฟังหน่อยดิ ว่าจบแล้ว
พี่ฟ้าเราเอาเอาโทรศัพท์วางไว้ไหนก็ไม่ได้เลยสักนิดเดียว
ไปดูน้ำใสมาก
ดูดูดู
ไอ้นี่ทำอะไรคะ นี่ทำอะไร
คือมอสป้าที่ใหม่เก็บมาตอนนั้นน่ะ
หุยหอยเยอะมาก เฮ้ยมีหินรวมด้วยนะ น้ำคือรสมากแล้วคือตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ขุ่นแล้วริวทำขุ่น
กับดักติดตีน
เมื่อกี้เห็นปลาอุ้ยนั่นน่ะ มันวิ่งเร็วมากไหลอ่ะ ปลา
อุ้ยแหลมจัง
เดินอุ้ยนั่นนั่น อุ้ยตรงนี้เยอะเลย เดี๋ยวพี่อยากจับเดี๋ยวมาพี่ อุ้ยตะไคร่น้ำเยอะมาก